สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะอัพ Mario Wonder ตอนสุดท้ายจบไปเรียบร้อยนะฮะตอนนี้แต่ยังไม่ได้ถ่าย WarioWare เลย จริงกะจะถ่ายเอาจะกะจะถ่ายคืนนี้แล้วก็เอาไว้อัพพรุ่งนี้นะ แต่ว่าอืม พอดีผมเริ่ม Mario RPG นะฮะแล้ว <laughs> แล้วแล้วผมผมเผลอเล่นเพลินกันไปนิดนึงนะฮะผมเล่นเล่นยาวไปเลยนะฮะมันก็เลยไม่มีเวลาถ่าย WarioWare นะฮะ <laughs> พรุ่งนี้ก็เลยยังไม่ได้อัพนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลงไปทำงานนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องโจมีสักนะฮะเดี๋ยวก็ลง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 ไปต่อๆกันเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมอ่าหลังจากวันเสาร์ก็วันอาทิตย์ใช่ไหมเพราะวันวันอาทิตย์นี่เดี๋ยววันจันทร์อ่ะมอศิลปากรเปิดเทอมนะก็นักศึกษาก็คงจะเริ่มมาในวันอาทิตย์แล้วก็ ลงต่อยาวเลยนะฮะก็ ได้เวลาแล้วนะฮะตอนปิดเทอมนี่ก็ผมก็ปิด ผมก็ขึ้นมาอยู่บนนี้ไม่ได้ทำอะไรนานแล้วพอเปิดเทอมพอเดี๋ยวลูกค้ากลับมาเดี๋ยวผมก็ต้องลงไปทำแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำมันไม่ทันนะนั่นแหละเออ ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ผมผมเอาสั้นๆนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่ก็มันไม่มีอะไรไง <laughs> เออสั้นๆแค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปนอนละง่วงตอนนี้ง่วงมากเลยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นนะให้ก็เอาเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ